สวัสดีครับ หลายๆท่านคงเคยได้ทราบข้อมูล ของเหรียญสตางค์รู ปี 132 ซึ่งเป็นเหรียญตัวอย่างที่หายาก ไม่ได้นำออกมาใช้หมุนเวียน โดยมีระดับความหายากอยู่ในระดับ R3 ซึ่งจะเป็นเหรียญที่หายากมากๆกันไปแล้วนั้นนะครับ ในคลิปนี้ ผมก็จะได้นำเสนอ ข้อมูลของเหรียญสตางค์รูที่หายาก อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ เหรียญสตางค์รู ชนิดราคา 1 สตางค์เนื้อทองแดง ปี 127 แบบพิมพ์เล็กนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญตัวอย่างอีกเหรียญหนึ่ง ที่มีระดับความหายากอยู่ในระดับ R3 นั่นก็คือหายากมากๆนะครับ ก็จะอยู่ในระดับเดียวกันกับ เหรียญสตางค์รูในปี 132 นะครับ ส่วนราคาก็น่าจะมีราคาใกล้เคียงกับเหรียญในปี 132 ด้วยเช่นกันนะครับ โดยที่เหรียญในปี 127 นั้น เดิมทีแล้วนะครับ ก็จะมีการผลิต โดยโรงกษาปจากต่างประเทศนะครับ ผลิตออกมาเป็นตัวอย่างอยู่ 2 พิมพ์ ก็คือ แบบพิมพ์ใหญ่กับแบบพิมพ์เล็กนะครับ เพื่อให้ทางรัฐบาลไทย ได้พิจารณาในการสั่งผลิตเหรียญกษาปณ์นะครับ และสุดท้ายก็ได้เลือก สั่งให้ผลิต เป็นเหรียญแบบพิมพ์ใหญ่นะครับ เพื่อนำออกมาใช้หมุนเวียน ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ เพียงแบบเดียวนะครับ ซึ่งก็ทำให้ เราได้พบเจอเหรียญสตางค์รู ชนิดราคา1สตางค์ เนื้อทองแดง ปี 127 ที่เป็นแบบ พิมพ์ใหญ่ กันได้ทั่วๆไป จนถึงในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนเหรียญแบบพิมพ์เล็กนั้น ก็ได้กลายเป็นเพียงเหรียญตัวอย่าง ที่สันนิษฐานว่า น่าจะถูกเก็บรักษาไว้ โดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ดูแล เรื่องของเหรียญกษาปณ์ตัวอย่าง ร่วมกับเหรียญกษาปณ์ตัวอย่าง ในแบบอื่นๆนะครับ สำหรับโอกาสที่จะพบเจอ เหรียญ1สตางค์ ปี 127 แบบพิมพ์เล็ก ตามท้องตลาด หรือ ตามกุเก่าๆของนักสะสมทั้งหลาย ก็อาจเป็นไปได้น้อยมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีการผลิตออกมา เพื่อใช้ในการหมุนเวียนนั่นเองนะครับ โดย เหรียญแบบพิมพ์เล็กนั้นนะครับ ก็จะมีขนาดตัวอักษร และตัวเลข ที่เล็กกว่าแบบพิมพ์ใหญ่ อย่างเห็นได้ชัดนะครับ มีระยะห่างของช่องไฟ ของตัวอักษรกับตัวเลข ค่อนข้างมาก ซึ่งจะดูแตกต่างไปจากเหรียญในแบบพิมพ์ใหญ่ อย่างชัดเจนนะครับ หรือ หากใครที่มีเหรียญ1สตางค์รู เนื้อทองแดง ปี 127 เนื้อทองแดง อยู่ในมือหลายๆเหรียญ ก็ลองนำมาเทียบดูนะครับ ว่ามีเหรียญไหนบ้าง ที่มีขนาด ของตัวอักษร กับตัวเลข ที่มีขนาด เล็กใหญ่ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ก็อาจจะโชคดีนะครับ ที่ได้พบเจอ เหรียญหายาก ในระดับ R3 เลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะขายได้ ในราคา เป็นหลักแสนบาท เหมือนกับเหรียญในปี 132 ก็เป็นได้นะครับ หวังว่า เมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูล และแนวทาง สำหรับผู้ที่สนใจ สะสมเหรียญกษาปณ์ กันได้บ้างนะครับ ขอบคุณ สำหรับ การติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ